สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะ ในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ เอ๊ะรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ น้ำผึ้งกับแห้วเนี่ยทำไมถึงเจอกันบ่อยมากเลยเนาะรู้สึกไหม
รู้สึกครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ดีไปกว่านั้นถ้าหากว่าเราได้เจอกันข้างนอกบ้างต้องหลังวิกฤตโควิดก่อนมั้งครับนะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่แต่เราก็เคยไปด้วยกันไม่ใช่เหรออ้อ
ใช่ผมเคยไปรายการคนไทยหัวใจไม่ท้ออยู่ครั้งหนึ่ง
ใช่ นั่นที่แบบครั้งแรกเลยที่ไปกับแห้วนั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
อ๋อแล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อน หลังจากนั้นเนี่ยแห้วก็ไปทำเทปเดี่ยว
มาบินเดี่ยวอยู่ประมาณ2-3ครั้ง
อืมเอ๊ะบินเดี่ยวครั้งแรกนี่คือที่ไหน
ก็พี่พึ่งจำได้ไหมครับที่พี่พึ่งเนี่ยอยากจะไปดูพลังงานสะอาดที่เกาะจิกจังหวัดจันทบุรีอะครับแต่ตอนนั้นพี่พึ่งติดภารกิจก็เลยส่งผมไปแทน
อา อะฮะ อ๋อจำได้แล้วโดนปล่อยเกาะ
ครั้งแรกก็โดนปล่อยเกาะเลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างกลับมาไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
สนุกมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังด้วยอยากจะให้ชมภาพด้วยพร้อมไหมครับ
อืม พร้อมค่ะ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ
เกาะจิกที่ผมไปมาเนี่ยนะครับพี่น้ำผึ้งอยู่ในเขตของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีซึ่งตัวของเกาะเนี่ยจะอยู่ห่างจากชายฝั่งราว5กิโลเมตรมีเนื้อที่ทั่วทั้งเกาะกว่า700ไร่ บนเกาะแห่งนี้ครับมีชุมชนเล็กๆตั้งอยู่นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นชาวจีนที่อพยพมาค้าขายแล้วก็มีชาวประมงพื้นบ้านบางส่วนจากอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดมาอยู่รวมกันตั้งเป็นหมู่บ้านขึ้นมาครับ แต่ความพิเศษของที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามของสถานที่แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป้าหมายที่ผมไปตอนนั้นก็คือไปเรียนรู้เรื่องพลังงานสะอาดที่ชุมชนแห่งนี้ได้ตั้งเป็นธรรมนูญหมู่บ้านขึ้นมาที่นี่ครับบ้านทุกหลังนะครับใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ไม่มีรถยนต์ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเขาใช้การเดินและการปั่นจักรยานเอา แถมเงินจากการซื้อไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตโดยชุมชนนะครับยังนำไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวชุมชนอีกด้วยครับ
ตอนนั้นที่ไปนะครับอากาศดีมากเลยครับได้เรียนรู้เรื่องพลังงานสะอาดด้วยแถมยังได้กินอาหารทะเลสดๆจากประมงพื้นบ้าน
ค่ะ โอ้โ
ฟินสุดๆเลยครับ
พูดซะอยากไปเลยอ่ะ
ต้องไปนะครับที่นี่นะครับเพราะว่า
<chuckles> เออ
นอกจากจะได้ท่องเที่ยวแล้วยังได้รับความรู้ด้วยแถมผู้ใหญ่แต๊กเนี่ยก็ใจดีด้วยครับ
อือฮึ อือฮึ
ที่สำคัญคือที่นี่มีโฮมสเตย์ที่น่าพักมากๆเลยครับพี่พึ่ง
โอ้โหแล้วตอนนั้นเนี่ยแห้วไปกี่วันน่ะ
3 วัน 2 คืนครับผม
อืม นี่แห้วคือว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเนี่ยนะ
ครับ
เราพูดคุยกับแขกที่อยู่บนฝั่งในช่วงของสถานการณ์โควิดมาตลอดเลย เอาอย่างนี้ดีไหมไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องเกาะแล้วเราก็แบบว่าโทรไปหาคนบนเกาะไปหาผู้ใหญ่แต๊กเราจะได้รู้ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างมีผลกระทบอะไรยังไงแล้วคนบนเกาะเนี่ยนะตอนนี้เขามีความเป็นอยู่ยังไง
อืม อืมได้เลยครับถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่แต๊กกันครับ
ค่ะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องบ้านเกาะจิกอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีกันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปอัปเดตกันนะครับว่าเรื่องราวของบ้านเกาะจิกตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับผู้ใหญ่แต๊กนะครับผู้ใหญ่ณรงค์ชัยเหมสุวรรณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
่
ผู้ใหญ่ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่น้ำผึ้งนะครับหม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะครับพิธีกรของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกว่าน้ำผึ้งก็ได้นะคะที่จริงแล้วนะคะน้ำผึ้งเองก็ได้ติดตามผลงานนะคะและเรื่องราวของผู้ใหญ่พอสมควรเลยละค่ะแล้วก็รู้สึกชื่นชมอยู่ในใจนะคะแต่ว่าแหมเสียดายไม่ได้ไปกับน้องแห้ว
ใช่ตอนนั้นพี่พึ่งติดภารกิจนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผู้ใหญ่ครับตอนนี้ผู้ใหญ่สบายดีไหมครับ
ครับก็สบายดีนะฮะสุขภาพแข็งแรงดีนะฮะก็คือต้องดูแลรักษาตัวเองนะเพื่อ
ค่ะ
ให้พร้อมนะในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ครับในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานี้ทางบ้านเกาะจิกได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
อือฮึ
ครับผมในส่วนของเกาะจิกนะฮะไม่มีผู้ติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคโควิด -19 นะฮะ
ทางผู้ใหญ่เองเนี่ยนะคะได้มีมาตรการนะคะในการตั้งรับ สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะ
นั่นคือเราจะยึดถือจากประกาศจังหวัดนะฮะเป็นหลักแล้วก็จะมีการเตรียมพร้อมมีการเฝ้าระวังนะฮะโดยทำงานร่วมกันแบบบูรณาการนะฮะทั้งอสม.ทั้งฝ่ายปกครองนะครับนอกจากนี้นะที่สำคัญเนี่ยจะรณรงค์ให้ทุกคนนะฮะ เข้าถึงการฉีดวัคซีนนะฮะ นะครับเกาะจิกปัจจุบันนะจะมี ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ 92% นะฮะเกือบ 100% แล้วนะครับ
ผู้ใหญ่ครับแล้วการชักชวนชาวบ้านให้ไปฉีดวัคซีนเนี่ยยากไหมครับ
บางส่วนนะฮะค่อนข้างยากพอสมควร นะฮะเพราะว่า บางคนเนี่ย อาจจะไปฟังข่าวสารนะฮะข้อมูลข่าวสารที่อาจจะไม่ถูกต้องกับความจริงนักนะฮะ
ค่ะ
เราก็พยายาม ใช้วิธีนะเคาะประตูบ้านนะพูดคุยทำความเข้าใจนะฮะ
ผู้ใหญ่ครับเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยนะครับกระทบกับการท่องเที่ยวมากน้อยขนาดไหนครับ
ดูโดยรวมแล้วมีผลกระทบน้อยมากนะครับ นะเพราะว่าการท่องเที่ยว ของที่เกาะจิกหรือว่าโฮมสเตย์นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วพวกเราทำเป็นอาชีพเสริมมากกว่านะฮะ
ค่ะ
อาชีพหลักของพวกเรา ทั้งหมดนะเกือบ 100% คืออาชีพประมงแบบพื้นบ้านครับ
อืมค่ะ แล้วรายได้เนี่ยนะคะเป็นยังไงคะคือช่วงที่มีโควิดเนี่ยนะคะ น้อยลงไปไหมคะ
รายได้เนี่ยจะมีคือมีความสม่ำเสมออยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะนะครับเพราะว่าการปริมาณการจับสัตว์น้ำของที่เกาะจิกเองเนี่ยมีปริมาณไม่มากจนเกินไปนะฮะคือสัตว์น้ำส่วนใหญ่ที่จับนะจะเป็น ประเภทสัตว์น้ำที่มีคุณภาพนะฮะอย่างเช่นปลาหมึกปลานะครับปูม้านะฮะจนมาถึงฤดูกาลนี้ฤดูมรสุมนะฮะก็จะเป็น กุ้งแชบ๊วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลักของชุมชนที่นี่นะครับ
แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะตอนช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะได้มีการจัดการอย่างไรบ้างคะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่าค่ะ
เรามีมาตรการนะฮะ ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะฮะ
ค่ะ
ทั้งโฮมสเตย์ทั้งรีสอร์ทนะให้หยุดรับนักท่องเที่ยวนะฮะตั้งแต่ ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับจนปัจจุบันนะเรายังไม่มีการรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่เกาะครับผม
ค่ะแล้วตอนช่วง ระยะแรกเลยนะคะได้มีการ เปิดรับท่องเที่ยวบ้างไหมคะก่อนที่จะให้ปิดล็อกอะค่ะ
มีการรับนักท่องเที่ยวตามปกติครับก่อน
ค่ะ
ของการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 ในรอบนี้นะฮะ เราจะมีการรับนักท่องเที่ยวตามปกตินะครับซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยจะมาช่วง วันอาทิตย์นะครับหรือว่าวันหยุดยาวนะครับก็มาตามปกตินะฮะ
ค่ะช่วงที่เปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะได้มีมาตรการอย่างไรในการควบคุมเพราะว่ามันช่วงนั้นก็ มีในเรื่องของการแพร่ระบาดเข้ามาบ้างแล้วนะคะได้มี วางมาตรการอย่างไรบ้างคะ
ช่วงนั้นเราก็ปิดรับนักท่องเที่ยวไป ช่วงหนึ่งนะครับนะพอ รัฐบาล มีมาตรการที่ผ่อนคลายนะเราเปิดรับนักท่องเที่ยว อีกนะฮะเราก็จะมีมาตรการการคัดกรอง การเฝ้าระวังนะโดยจากคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็อสมนะฮะทำหน้าที่ไปคัดกรองนะไปวัดไข้ นะแล้วก็เฝ้าดูพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวนะฮะที่เข้ามานะพักหรือว่าเที่ยวในชุมชนบ้านเกาะจิกนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับหลายๆที่เนี่ยได้คลายล็อกลงแล้วนะครับแต่ว่าบ้านเกาะจิกเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวได้ ผู้ใหญ่คิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีความพร้อมครับ
ทางชุมชนบ้านเกาะจิกของเรานะครับยัง ไม่เปิด รับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อ ให้เกิดความแน่ใจก่อนในเรื่องของความปลอดภัยเราจะเน้นที่ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
ค่ะอย่างเวลาที่มีการ วางแผนนะคะที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวหรือจะปิดรับท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ได้มีการประชุมกับชุมชนอะไรกันบ้างไหมคะ ก่อนที่จะทำการเปิดหรือปิดเนี่ยค่ะ
ครับเราจะมีการประชุมนะครับ ทุกเดือนนะฮะ ทั้งในส่วนของการประชุม โดยคณะกรรมการหมู่บ้านนะร่วมกับอสมนะแล้วก็ คณะกรรมการ ป้องกันและควบคุมโรคนะ ซึ่งโดยมีผมเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นประธานนะครับคือเราจะมีการประชุม พูดคุยกันนะฮะแล้วก็ คิดมาตรการต่างๆในการป้องกันในการเฝ้าระวังนะฮะเพื่อให้เกิดความปลอดภัย และความสบายใจของชาวบ้านนะฮะ
ค่ะแล้วอย่างนี้มี
ครับผม
คนที่แบบว่าพออยู่ในที่ประชุมนะคะแล้วเขาแย้งในสิ่งที่นำเสนอในช่วงนั้นมีบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างที่อาจจะมีคนเห็นต่างนะหรือกลุ่มที่ว่าเขาคิดว่าเขาอาจจะเสียประโยชน์นะจากการประกอบอาชีพหรืออาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายนะฮะเหมือนที่เคยปฏิบัติมานะครับ ก็มีการโต้แย้งกันบ้างครับผม
พูดถึงเนี่ยหลังจากที่เกาะจิกเนี่ยปิดเกาะก็ว่าได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินี่มีการฟื้นตัวขึ้นไหมครับ
ครับผม มันเหมือนเดิมนะฮะ ถึงแม้ว่าเรารับนักท่องเที่ยวนะเราก็มีการดูแล ธรรมชาติโดยชุมชนอยู่แล้วนะฮะ ปัญหาสำคัญเนี่ยผมเรียนตามตรงเลยนะว่ามาจากปัญหาขยะนะฮะ ปัญหาขยะซึ่งเป็นปัจจัยจากภายนอกนะฮะจาก ชุมชนใกล้ๆที่ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวที่ค่อนข้าง เติบโตเยอะเกินมากเกินไปนะฮะโดยเฉพาะเกาะจิกเราเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่บริเวณปากแม่น้ำนะฮะเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบ จาก มวลขยะตรงนี้นะฮะ อาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กน้อยนะครับผม
ผู้ใหญ่ครับแล้วตอนนี้บรรยากาศบนเกาะจิกเนี่ยยังสวยงามน่าเที่ยวเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับ คือยังสวยงามแล้วก็เราคงในเรื่องของความสะอาด ยังเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
ได้พูดคุยกันไปคร่าวๆแล้วครับพี่พึ่งครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โอ้โหฟังเพลินเลยอ่ะเอออยากไปเที่ยวอ่ะ
น่าจะต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับที่นี่แต่ที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานสะอาดอย่างที่ว่าเลย
<laughs> ค่ะ อืม
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเรามาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดบนเกาะจิกแห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ยังพูดคุยอยู่กับทางผู้ใหญ่แต๊กนะคะหรือผู้ใหญ่ณรงค์ชัยเหมสุวรรณนะคะชุมชนบ้านเกาะจิกอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งเมื่อ สักพักหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะแล้วก็น้องแห้วก็เปิดประเด็นมาเรื่องของพลังงานสะอาด
ใช่ครับ
อ๋อพี่เองเนี่ยนะน้องแห้ว ก็คือมีความสนใจเรื่องของพลังงานสะอาดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเคลียร์นะคะก็อยากจะถามทาง ผู้ใหญ่เลยนะคะว่าในเรื่องของพลังงานสะอาดที่บน เกาะนี้นะคะที่ชุมชนบ้านเกาะจิกเนี่ย มีอย่างไรบ้างนะคะ อยากให้เล่าให้พึ่งฟังอะค่ะเพราะพึ่งไม่ได้ไปด้วยอะค่ะก็เลยอยากให้เล่าคร่าวๆว่ามีการจัดการยังไงในเรื่องของพลังงานสะอาดที่นั่นนะคะ
ในส่วนของการใช้พลังงานไฟฟ้าของ ชุมชนเกาะจิกของเรานะครับ นะเราผลิตไฟฟ้าด้วยแผงโซลาร์เซลล์มีกำลังการผลิตอยู่ที่ 40.5 กิโลวัตต์นะแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ดีเซล กำลังการผลิต 50 กิโลวัตต์นะฮะสำหรับเสริมในช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนที่ว่าใช้ไฟ
ค่ะ
กันมากนะครับแต่หลักๆเนี่ยเราจะใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลักนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ การจำหน่ายไฟนะฮะเราจำหน่าย ไฟหน่วยละ 13 บาทโดยใช้ระบบการจ่ายแบบ smart meter นะฮะหรือจ่ายก่อนใช้นะฮะ
ค่ะ
ครับผมอย่างนี้เวลาเราเติมเราต้องไปเติมไฟใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องจ่ายเงินก่อนแล้วเราถึงจะต้องมีสิทธิ์ใช้ไฟได้ ครับเราต้องเติมบ่อยขนาดไหนคือเติมทุกเดือนหรือว่ามีวิธีการเติมยังไงครับ
เราจะให้บริการทุกวันพุธนะฮะคือชาวบ้านก็จะถือบัตร ประจำมิเตอร์ของเขาเนี่ยของแต่ละบ้านนะเราจะมีเจ้าหน้าที่นะสำหรับให้บริการสมมุติว่าครัวเรือนนี้เนี่ยมาเติม10หน่วย10หน่วยก็จะเป็นเงิน130 บาทนะฮะทางเราก็จะคีย์เลขให้ คีย์เลขนะฮะแล้วก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาจะมีเลขรหัส20หลักนะฮะทีนี้เจ้าของครัวเรือนก็จะนำ เลข20หลักนี้นะฮะไปป้อนที่มิเตอร์นะตัว smart meter นะฮะกด run ก็ไฟก็เติมเข้าไปโชว์อยู่ตรงหน้าจอมิเตอร์เลยนะครับ
ค่ะแล้วอย่างเงินที่เก็บนะคะค่าไฟเนี่ย พอได้มาแล้วเนี่ยนะคะได้มีการจัดการในเรื่องของเงินที่ได้รับตรงนี้อย่างไรคะ
สำนักงานไฟฟ้าพลังงานทดแทนของเราเนี่ย
ค่ะ
มีคณะกรรมการนะซึ่งก็จะมีประธานมีรองประธานเลขามีเหรัญญิกนะฮะทางเหรัญญิกเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมดูแลค่าใช้จ่ายนะฮะหรือผลกำไรก็จะมีการจัดทำบัญชีนะมีการจัดทำงบดุล มีการแสดงบัญชีนะฮะ รวมทั้งผลกำไรนะฮะ ทีนี้ในส่วนของผลกำไรเนี่ยเราก็จะมีการตอบแทนสมาชิกบ้างนะฮะอย่างเช่นในช่วงของ การช่วยเหลือ ให้ไฟฟรีนะฮะ อย่างครัวเรือนละ20หน่วยเป็นต้นนะฮะบางที เราก็ไปบูรณาการร่วมกับกองทุนหมู่บ้านซึ่งมันจะเป็น ส่วนของการบริหารจัดการในรูปแบบของ องค์กรชุมชน ไฟฟ้าของเราครับผม
ผู้ใหญ่ครับเมื่อ2ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับสถานีที่ผลิตโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ
เราก็ได้มีการพูดคุยนะกับทางทีมนักวิชาการนะที่ ได้มา ร่วมปรับปรุงพัฒนาระบบแล้วก็ศึกษาต่อ ที่ต่างประเทศนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยกับทาง บริษัทเอกชน2บริษัทนะครับพอดีนะจังหวะว่าบริษัทเอกชนดังกล่าวเนี่ยเขากำลังทำเรื่อง CSR อยู่พอดีนะ เราก็ได้นำเสนอนะในการลงทุนร่วมเพื่อยกระดับ มาตรฐาน งานของชุมชนเองนะฮะเพื่อที่รองรับกับการลงทุนร่วมกับบริษัทนะฮะในการพัฒนาและปรับปรุงระบบนะฮะ
ค่ะผู้ใหญ่คะตอนนี้เนี่ยนะคะที่บนเกาะเนี่ยก็คือมีไฟฟ้าใช้เนี่ยนะคะแล้วมันมีแบบประเภทที่กระแสหรือค่านิยมนะคะของคนในชุมชนที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะที่ว่าอยากจะได้แบบ การใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นว่าอยากมีแอร์ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็คงจะต้องใช้แบบว่าพลังงานมากขึ้นน่ะนะคะตรงเนี้ยค่ะเหมือนกับคนที่อยู่แบบบนฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คณะกรรมการหมู่บ้านเราคณะกรรมการไฟฟ้าเนี่ยเราก็พยายามอธิบายนะพยายามรณรงค์นะในส่วนของการประชุมประชาคมด้วยนะว่า กรณีเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกินกำลังของระบบ ไมโครกริดอย่างเรา อีกอย่างหนึ่งเราก็ชี้เห็นว่าของเกาะจิกเราเนี่ยเป็นชุมชนเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลอยู่แล้วนะต้นไม้เราก็มีเราใช้พัดลมก็น่าจะพอเพียงแล้วนะฮะแล้วก็ให้ยึดติด ในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำรัสนะฮะผมก็พยายามอธิบายนะฮะพยายามอธิบายให้ชาวบ้านฟังนะฮะนำเสนอต่อที่ประชุมประชาคมนะที่ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านนะผมประเด็นที่ผมนำเสนอคือบอกว่าเกาะเราเนี่ยโชคดีกว่าอีกหลายๆสิบเกาะในประเทศไทยนะฮะเวลานี้เรามีพลังงานที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพและเป็นพลังงานสะอาดใช้นะครับ ชนิดที่เรียกว่าถึงแม้จะไม่สะดวกสบายเหมือนในเมืองแต่ก็ไม่ขัดสนนะฮะ นอกจากนี้เกาะเรามีน้ำจืดที่มีคุณภาพใช้ตลอดปีนะฮะ ไม่ขาดนะฮะรวมทั้งด้านธรรมชาตินะฮะทะเลต้นไม้เราก็มีอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับควรจะภาคภูมิใจแล้วก็ควรจะรักษาตรงนี้ไว้นะครับ
แต่ confirm นะครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องติดแอร์ก็เปิดพัดลมนอนแล้วก็ต้องห่มผ้าอยู่ดีครับเพราะว่าลมดีเหลือเกินครับผมพี่พึ่งครับครับผม้
เหรอ โอ แปลว่าอากาศดีมากบรรยากาศดีทุกอย่างเลยผมไม่ไปไม่ได้แล้วนะเนี่ย
อากาศดีมาก ใช่ครับ ครับ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่ทางหมู่บ้านเนี่ยนะครับได้รับรางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
วันนี้โหดีใจมากๆเลยที่ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ผู้ใหญ่รักษาสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางที่ชุมชนด้วยนะคะทุกๆคนค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
ยิ่งได้เห็นผู้ใหญ่แต๊กพูดแบบนี้นะครับยิ่งเห็นเลยนะครับว่าถ้าหากว่าชุมชนเนี่ยมีการพึ่งพาตัวเองนะครับมีความสามัคคีกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขที่สุดเห็นแล้วอิจฉาจริงๆเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่จ้ะแต่ก่อนที่จะจากกันในวันนี้เนี่ยนะคะพี่ก็อยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีมาตรการใน เรื่องของการคลายล็อกดาวน์แต่เราก็ไม่ควรที่จะประมาทเพราะว่าบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนอะไรเราเยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วก็พอเวลามันเกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันรู้สึกว่าแต่ละคนเจ็บปวดมากๆเลยอะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้อีกแล้ว
อืมครับ ใช่ครับอันนี้เห็นด้วยเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าประมาทดีที่สุดนะครับไม่ประมาทในตัวเองไม่ประมาทในสังคมและที่สำคัญคือไม่ประมาทในการใช้ชีวิตทุกช่วงขณะเลยก็ว่าได้นะครับแล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ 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 ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะคะน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะได้ในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้